ขอถวายความเคารพนะครับทางวัด
จาก
วัด
ทุกคนเราทั้งหลายทุกคนเลยนะครับ
นะครับ พระธรรมราชานุวัตรนะครับ ตอนนี้ทีมงานช่างปีช่างซอจะได้
นะครับ เพราะว่าตัง เดินทางมา มาจากคณะสงฆ์ในฐานะของมหาวิทยาลัยขอถวายความเคารพขอประทานอนุญาตกราบรัตนา พระราชาคณะผู้เมตตาได้เมตตาเดินทางมาถึงวัดพระมณศักดิ์อันจะมีพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระราชเขมากร เจ้าคณะจังหวัดแพร่ได้เป็นประธานนะครับ มงคลย่างแปดสิบห้าครับสุขภาพแข็งแรง ใจดีมีเมตตาต่อคณะศิษย์เสมอรองเจ้าคณะภาคหกวัดประธานงดงามตามอริยประเพณีคณะสงฆ์เมืองเหนือคณะศาสนารามกรุงเทพมหานคร ดังนั้นวันนี้ วันนี้คณะสงฆ์ภาคหกเราทั้งหลายเป็นพระมหาเถระที่ติดดินไม่ถือตัวและงามเจ้าคุณสุทัศน์วัดหลวงพระแก้ว งามผ่องแผ้วด้วยศีลธรรมกรรมฐานเป็นพระราชาคณะที่มีราชทินานามเฉพาะตอนงดงามตามแบบแผน ในการสุทัศนมหาเถระ ของเชียงรายมงคลย่างแปดสิบสองวัดดอยตุง พระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระราชจินดานายกหน้าที่ปรึกษา ครับเมื่อกี้ จะเป็นทรงก่ออิฐถือปูน คล้ายๆทรงตะวันตกไทยประวัติพระธรรมราชานุวัตรหลวงพ่อสุทัศน์พระเจ้าคุณพระราชเขมากรเจ้าคณะจังหวัดแพร่ ได้โปรดเมตตานั่งเทียบจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการปูชาพระรัตนตรัยปูชาซึ่งพระเรนา พุทธังอภิปูเรนา ธัมมังอภิปูอภิปูชยามา อะระหะภิวาเท มิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิก
เมรยมัจจปมาตถานาเวขึ้นขอสัพพมิ่งมงคลแห่งพระพุทธขอสัพพมิ่งเธอได้สัพพะสวัสดีการเฉลิมฉลองสมโภชใน
วานเมตังสเมตาภทันตา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ
สรณังคั จามิทุติยัมปิสังฆังติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา
ทินนานิ
ปะละนิตัมปิสังเกรัตนะ
นานเทิน
สา ธุ
บัดนี้ครับ ธูปเทียนดอกไม้เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายปฏิบัติหน้าที่แทนท่านอโท และดันนูพระรัตนมุนีถวายหลวงพ่อ ถวายแด่ครูบาอาจารย์พระครูบาอาจารย์หลายรูปแต่เราต้องปิดเพื่อความปลอดภัยครับแต่ไร้โควิดแน่นอน
พระธรรมราชานุวัตร สุทัศน์ สุทัศนมหาเถระ ต่อไปในอนาคตข้างหน้า ศิษยานุศิษย์ก็ดี
ปฏิ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเม ชยันโต โภ
สาธุ สาธุ สา ธุ ขอประวัติเลยครับเพื่อจะได้เยี่ยมชมนะครับในการนี้การนิมนต์ครูบาอาจารย์ที่อยู่เต็นท์ครับเป็นพระมหาเถระเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์ได้ติดตามหลวงพ่อเจ้าคณะภาคสิบสถานรูปเหมือน และโกศอัฐิของหลวงพ่อพระธรรมมหาเถระซึ่งการนี้ หลวงพ่อเจ้าคณะภาคสิบเจ็ดจะได้จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยและถวายพวงมาลัยสักการะ คณะสงฆ์นิมนต์ฉันภัตตาหารเพลงานมาในวันนี้มีท่านอาจารย์ปรีชา พัวนุกุลนนท์ครับท่านนายก
ครับสองครับสามครับ อีกทีนะครับ
ตุ๊เจ้าไปฉันเฝ้าก่อนเนอะ หลังจากนั้นก็มาแอว
บอกว่าวันนี้อนุญาต เพื่อมีการบันทึกภาพได้นะครับ บำเพ็ญบุญทั้งสองชั้นครับทางชั้นที่หนึ่งที่ศาลาบำเพ็ญบุญสองชั้น ชั้นเทเรียกเข้าชมวันนี้ฟรีสไตล์เลยแต่มาวันนี้ ศิษย์เก่าทุกคน จะได้ถวายทาน ผมเชิญวัดพระแก้วเต็มที่นะหลวงพ่ออนุญาต มาถ่ายภาพในหอประวัติพ่ออนุญาตเต็มที่